ดูดิ มันกินได้ไหม กินเข้าไปดิ
เกิดอะไรขึ้นคะ
กินดิ
คือเจ๊ ในอาหารของเราอะครับมันมีฝอยขัดหม้ออยู่
เอาอย่างนี้กันนะคะ เดี๋ยวชมเนี่ยจะให้คุณทานอาหารฟรีนะคะ วันละหนึ่งมื้อ1 เดือนเต็มเลยค่ะ
เจ๊มันจะดีเหรอเจ๊
เอาน่า
ขอโทษนะครับ ร้านเปิดแล้วยังครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อเปิดแล้วค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ เซฟเซฟรับลูกค้าให้พี่หน่อย
ได้ครับเจ๊
เชิญค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาท่านเดียวใช่ไหมครับ
ครับ คนเดียวครับ
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ นี่ครับเมนูวันนี้จะทานอะไรดีครับ
ผมเพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรก มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อวันนี้มีแกงส้มปลาช่อนครับอร่อยมากเลยนะครับลองเลยไหมครับ
ได้ได้ได้ เอาตามที่น้องบอกเลย
โอเคครับพี่แกงส้มปลาช่อนนะครับ
อืม
แล้วเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
เอาเป็นน้ำเปล่าแล้วกัน
น้ำเปล่านะครับโอเคครับ มาแล้วครับ นี่ครับแกงส้มปลาช่อน นี่ข้าวครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ครับ น้องน้อง
ครับพี่
เจ๊ไปไหนอะ
อ๋ออยู่หลังร้านนะครับ
อ๋อไม่มีอะไร พี่จะสั่งน้ำเปล่าขวดนึง
โอเคครับน้ำเปล่าคนหนึ่งใช่ไหมครับ น้ำเปล่ามาแล้วครับ
เดี๋ยวน้อง
มีอะไรครับพี่
เนี่ยอะไร
ก็อาหารนี่ครับ
พี่รู้แล้วว่าอาหาร แล้วไอ้ที่เงินเงินเนี่ยอะไร เอ็งมาดูนี่สิ นี่ว่าอะไร
เออเหมือนฝอยขัดหม้อเลยครับ
ก็เออดิมันกินได้ไหมกินให้ด้วยดิ กินดิดูดิมันกินได้ไหม กินเข้าไปดิ
เกิดอะไรขึ้นคะ
กินดิ
คือเจ๊ ในอาหารของเราอะครับมันมีฝอยขัดหม้ออยู่
ฮะ เป็นไปไม่ได้อะร้านของเราเรื่องความสะอาดเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
อ่ะแล้วนี่อะไรอะครับ
ฮะ หอยขัดหม้อ
ใช่
เออคือ
ทำไม นี่คุณกำลังจะบอกว่าผมพกฝอยขัดหม้อมาเองใช่ไหม คุณจะบ้าหรือเปล่าใครจะไปพกมาของแบบนี้ ถ้าเป็นจิ้งจกแมลงสาบคุณค่อยมาระแวงผม
แต่ดิฉันยังไม่ว่าอะไรคุณเลยนะคะ
แล้วอีกอย่างอาหารราคาแบบนี้ผมมีปัญญาจ่ายเอาไงคุณจะชดใช้ผมยังไงดี
เออ
จะให้ผมประจานไหมถ้าผมประจานนะร้านของคุณเจ๊งแน่ ผมทำงานสื่อออนไลน์นะ ถ้าผมโพสต์แค่โพสต์เดียวร้านของคุณเจ๊งแน่
เอาอย่างนี้กันค่ะ เอาอย่างนี้กันนะคะเดี๋ยวชมเนี่ยจะให้คุณทานอาหารฟรีนะคะวันละหนึ่งมื้อหนึ่งเดือนเต็มเลยค่ะ
เจ๊มันจะดีเหรอเจ๊
เอาน่า ยังไงต้องขออภัยคุณอีกทีนึงนะคะ ยังไงต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรมื้อนี้ผมไม่จ่ายนะ
เออค่ะ
มันจะดีเหรอครับเจ๊
เดี๋ยว ดูดีแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรแปลกปลอมอะ
ดูดีแล้วครับเจ๊
ไปเสิร์ฟพี่เข้าไป
ครับเจ๊
วันนี้มีอะไร
มีแกงไตปลาครับ
อร่อยปะเนี่ย
อร่อยครับ นี่ครับข้าว ไตปลาครับ
ก็อร่อยนะ แต่แกงไตปลามันคาวไปหน่อย เฮ้ย นี่มันจิ้งจกนี่หว่า น้องน้อง น้องอยู่ไหนเนี่ย น้อง
นี่แหละครับพี่
ก็ดูที่เนี่ยมันอะไรกินได้ไหมมีอะไรในอาหารเนี่ยแกไปเรียกเจ้าของร้านมาดิ
คะ
คุณช่วยดูสิมีอะไรในอาหาร
อ๋ออย่างที่เห็นแล้วค่ะแกงไตปลาใส่เนื้อจิ้งจก อร่อยใช่ไหมคะ
ทำไมคุณทำแบบนี้ผมจะประจานร้านคุณให้เจ๊งไปเลย
อ๋อ คุณทำสื่อออนไลน์ใช่ไหมคะ ดีแล้วค่ะ โลกจะได้รู้ว่าพวกหลอกกินฟรีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ฉันจะบอกอะไรคุณไว้อย่างนะ ร้านฉันเนี่ยไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อ
มื้อนี้ผมไม่จ่ายนะ
ค่ะ
มันจะดีเหรอครับเจ๊ เจ๊ ร้านเราไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อเลยนะครับ
อืม เจ๊รู้ แต่เจ๊ไม่อยากเสียชื่อเสียงร้านอะ ไป เก็บโต๊ะหน่อยเร็ว
ครับ
ดูขยงขยะให้เรียบร้อยนะลูก
ครับเจ๊ เอ๊ะ เจ๊ นี่มันคืออะไรเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหยิบ เซฟ ไปเอาทิชชู่มาหยิบ
ครับเจ๊
ร้านฉันเนี่ยไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อ เพราะฉันกลัวว่าเศษฝอยขัดหม้อเนี่ย มันจะไปปนเปื้อนในอาหารร้านฉันไง ก็อย่างที่ฉันเคยบอกนั่นแหละ ร้านฉันเนี่ยเรื่องความสะอาดมาเป็นที่หนึ่ง
คุณพูดอะไรของคุณ
เซฟ เอาให้พี่เขาดูหน่อย
ได้ครับเจ๊
คุ้นๆไหมคะ ว่าของใคร แล้วฉันก็มั่นใจนะ ว่ามันมีลายนิ้วมือของใครอยู่ ฉันเห็นมันตกอยู่ข้างโต๊ะคุณ
เฮ้ย จำไว้นะ ผมไปกินร้านอื่นก็ได้
คงจะไม่ได้แล้วแหละ เพราะหน้าคุณเนี่ย มันว่อนอยู่ในโซเชียลหมดแล้ว
แล้วอีกอย่างผมก็แจ้งความไว้แล้ว คุณอย่าหวังเหอะ จะได้ไปกินที่อื่นน่ะ
ไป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 
เตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกเถอะ
สุดยอดมากเลยเจ๊
รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว
อย่าหาทางฉวยโอกาสในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เลยนะครับ ทุกๆคนเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันแหละครับ เพราะว่ายิ่งคนที่เขาพยายามรักษามาตรฐาน เขาต้องใช้ทุนในการดำเนินกิจการเยอะอยู่แล้วนะครับ